Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวีรกะสัตร์ผู้ทรงก่อผู้เอกราชจนดําำรงเป็นชาติไทยและพระราชกรณนยกิจของพระองค์มาเพื่อประกาศน้องกล้าน้องกระหนอ่อราชบุูดีโดยยอ่าจังหวัดปทุมธ,ธานีพุทธศักราช2566หน้าบัตรนี้ครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะขี่มาแล้วนำสรารประเวสเพื่อนำมาส่งให้กับ ขุนศึกกรุงศรีและขุนศึกกรุงศรีนะครับจะนำสารพราวุฒนั้นสมมอมให้กับท่านประธานเพื่อฐานที่เปิดครับนี่คือผู้ที่รับบทบาทเป็นปงสมุดของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการแสดงละครระ่อบอกใส่ิสิตครับคืนนี้ครับสมมอสิสารพราวุห้กับขุนศึกกรุงศรีอยุทยา ล้วเรา,า,าสองหนึ่งและนี่คือพิธีเปิดางานในครท้งนี้นะรับักควงงานวันฉลองวันประกชัยชนะสมเด็จพระบรมปัิฯินื่าเราขอประกาศชัยชนะเหนือทัพอังวะที่อยนได้สยามการสื่อไปชาติไทยจับทงเอกราชสถาพร ขอให้เทพเทว,วะจงเป็นพยานยาเราจะครองกรุงสยามโดยธรรมให้บ้านเมืองแดนล้ำคจรไกลตราบก,กาลนานเยื่อเมืองจันทุ่ยเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมตากตาตีาาเจ้าฟางให้แตกโผด่วนความผ่ายแก่แก่ข้ายุดเวา 交大听到就流泪。 ไปจังหว่าหอาปิดไงเอาออาอปิด่ะจังหวัดเอาปิดไร